สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมีหยังมาฝากพี่น้องมาพาพี่น้องมาเบิ่งจ้าเบิ่งจ้าเบิ่งกล่อง กล่องบักใหญ่ เปิดกล่องของขวัญบักใหญ่เลยจ้าเปิดก่อนคริสต์มาสเลย บ่แม่นกล่องหยังดอกจ้าพี่น้องกล่องอัน อันแม่กับพี่ชายส่งของมาให้จากเมืองไทยจ้าอันนี้เป็นพวกของแห้งนะจ้าส่งมาจากเมืองไทยส่งทางเรือจ้าพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้กลับบ้านเป็นปีเนาะของแห้งอีหยังมันก็มันก็หมดนะจ้าพี่น้องก็เลยให้เพิ่นส่งของที่หาอยู่นี่บ่ได้อาจสิหาได้อยู่แต่ว่าก็ถ้าส่งมาจากบ้านเฮามันก็สิถูกกว่าแล้วก็ได้ของที่เฮาต้องการมากกว่านะจ้ะมาเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้มีอีหยังแหน่ แม่เราส่งหยังมาแหน่เบิ่งพี่น้อง เพิ่นสั่งของเป็นกล่องมาจังซี่เพิ่นก็เอาเป็นกล่องใส่มาเลยกล่องนี่ยี่สิบกิโลจ้ะกล่องใหญ่เนี่ย ยี่สิบกิโลจ้ะอันนี้ก็สิเป็น อันนี้ อันนี้เป็นก๋วยเอ่อเป็นไอ้ก๋วยจั๊บต้มจั๊บเอ่อเขาเอิ้นหยังก่อ ก๋วยจั๊บแห้งนะจ้ะ ให้เพิ่นนั่นสั่งมาให้ส่งมาให้ เบิ่งมีหยังแหน่ วุ้นเส้น นี่ก็วุ้นเส้นจ้ะวุ้นเส้นตาต้นสนตา สายฝน มีหยังอีก อันนี้ก็วุ้นเส้นอีกพี่น้องวุ้นเส้นตาต้นสนจ้ะ นี่ของสำคัญจ้ะ อร่อยชัวร์หรือว่าเป็นขนมเป็นอหย่างนะจ้ะอยู่นี่อั่นเพิ่นบ่ให้นำเข้าแล้วแม่จ้าบ่บ่ใครมีขายแล้ว ตามร้านนั่นเอเชียหยังสิบ่มีขายแล้วก็เลยให้แม่เราส่งมาให้เราส่งมาจากถุงเลยจ้ะ แม่นหยังอีกนี่คือถุงใหญ่แหละบักใหญ่เลย โอ้คุณน่ะพี่น้องพริกแห้งจ้า พริกแห้ง ส่งพริกแห้งอ้าวอันนี้ก็ถุงนี่ก็พริกแห้งพริกแห้งนี่คือสิเป็นสามโลอะจ้ะพี่น้อง แม่นอิหยังอีกนี่เต็มเลย เบิ่งพี่น้องเพิ่นส่งอันขนมเถ้าแก่น้อยสาหร่ายทะเลมาให้หลานเพิ่น เต็มเลยพี่น้องเบิ่ง แกะถุงอายะคือสิโยนลงอัน คือสิโยนลงใส่ลังเลยจ้ะคุณน่ะ มีแต่เถ้าแก่น้อย คุณน่ะขนม เอออันนี้อัน อร่อยชัวร์อีกแล้วจ้ะ อืม ถุงละจักถุงละสี่ร้อยกรัมจ้ะโอ้เพราะมันมีหลายถุงเพราะว่าสั่งไปสามกิโลจ้ะ มีทั้งหมดสองสี่หกหกถุงจ้ะถุงละสี่ร้อยกรัม อันนี้อีหยังนี่ผงนัวจ้ะชูรสอยู่นี่ก็มีขายอยู่พี่น้องแต่ว่าไหนๆเฮาก็ได้สั่งมาแล้วเนาะเฮาก็เอาเอามาก็บ่เป็นหยังอะจ้ะ อันนี้นี่นำเสนอพี่น้อง อันถ้าผู้ใดอยู่ต่างประเทศบ่บ่อยากเอาปลาแดกเอาหยังมาให้มันเหม็นกันนี่จ้ะปลาแดกก่อน ปลาแดกก่อนอ่านัว ปลาแดกก่อนจ้ะเวลาใส่แกงเด้อจ้ะใส่แกง อืม นี่ก็มาม่ามั้งจ้ะมาม่า อันนี้ บอกให้เพิ่นซื้ออั่นพริกแกงขั่วกลิ้งอยู่แมคโครมาให้ เพิ่นซื้ออั่นจั่งซี้มาให้พี่น้อง นี่พริกแกงขั่วกลิ้งใส่ได้คือกันน่ะจ้ะพี่น้อง ใส่ได้คือกันของจั่งซี้หาอยู่นี่ก็บ่มีเด้เนาะจ้ะ อันนี้ก็อันแป้งโยคีนะจ้ะเอาอันเนี้ยดีเด้อแนะนำสำหรับคนมีปัญหากลิ่นเท้าหรือว่าเป็นผื่นคันอิหยังเนี่ยแป้งโยคีนี่สุดยอดเลยจ้ะ เพิ่นส่งขนมมาให้หลานเพิ่น พุ่นน่ะ บ่แม่นน้อยห่อเด้อพี่น้อง สี่ห่อขนม พูดนะในนี่เองนี่ ขนม อันนี้น้ำตาล อันนี้น้ำตาลมะพร้าวมันคือแข็งเนี่ยพี่น้องมันสิใส่ได้จังไดนี่ฮึสิหักได้บ่นี่น้ำตาลมะพร้าวนี่ นี่อีกโลนึงเอามาไว้แต่เฮ็ดขนมจ้ะนี่ก็ปลาร้าก้อนอีกยี่ห้อหนึ่งปลาร้าอบก้อนป๊าดอันเดียวนี่ราคาตั้งอันเดียวนี่ราคาตั้งร้อยสี่สิบเลยจ้านี่จำได้เพราะว่าเป็นคนสั่งเองสั่งในเว็บแอร์อีหยังก็ Shopee อีหยังของเพิ่นน่ะสั่งแล้วก็ให้เพิ่นส่งไปบ้านจ้ะเนี่ยอันเดียวเนี่ยพี่น้องว่าไม่ร้อยกว่านะถ้าจำบ่ผิด แต่อันเนี้ยอันเนี้ยทั้งหมดมันเอ่อบรรจุสิบสองกล่องสิบสองกล่องอะกล่องหนึ่งก็มันเป็นเม็ดมันมันจะเป็นเม็ดแบบเฮาหักใส่คือจังอันคือจังอันคะน้อก้อนน่ะจ้ะอันเนี้ยอันเนี้ยคุ้มสามร้อยกว่าจ้ะนี่สิบสองกล่องใหญ่นี่จ้ะสามร้อยกว่าอันนี้ก็สิเป็นขนมทั้งนั้นเลยจ้ะนี่นี่ก็ขนมขนมเพิ่นส่งมาให้หลานเพิ่นนี่แหละจ้าพี่น้องอันเฮาอยู่ไกลเนาะมันก็อยากกินของที่มันเป็นของบ้านเฮาส่งทางเรือมายี่สิบกิโลเวลาประมาณใช้เวลาประมาณสองเดือนจ้ะจากบ้านเฮามาฮอด Norway เนาะสองเดือนสองเดือนแล้วก็ค่าส่งยี่สิบกิโลนี่สิอยู่ประมาณสามพัน สามพันกว่าน่ะจ้ะอืมเดี๋ยวเบิ่งบอกไปรษณีย์อากรเพิ่นเบิ่งว่าเท่าใดเอ่อว่าแม่นนี่จ้ะเพิ่นสิเขียนไว้นี่ว่าค่าส่งเท่าใดค่าส่งสามพัน สามพันเจ็ดจ้ะพี่น้องสามพันเจ็ดนี่สิบสิบเก้าโลสิบเก้าโลถ้ายี่สิบโลเลยก็สิอยู่ประมาณสามพันเก้าจ้ะอ่า maximum เพิ่นให้ยี่สิบโลเนาะแต่ว่าเนี่ยแม่ย่านมันเกินเพราะว่ากล่องน้ำอย่างกันหนักน้ำแม่ก็เลยเอาของแค่ประมาณสิบแปด สิบแปดกิโลพอมาสั่งพอมาสั่งรวมกล่องรวมหยังมันก็สิเป็นประมาณสิบเก้าน่ะจ้ะแต่สิประมาณนี้จ้ะพี่น้องส่งสองเดือนถามว่าคุ้มบ่ถ้าถ้าถ้าเปรียบเป็นสาม สามพันเก้าก็สิประมาณพันกว่าโคนก็ประมาณพันกว่าโคนเงินอยู่นี่แม่นบ่จ้ะแต่ว่าเอ่อรวมซื้อของรวมหยังแล้วก็สิประมาณสองพันโคนสองพันโคนถามว่าสองพันโคนเฮาได้ของหลายบ่เฮาเฮาคือบ่ซื้อกินอยู่นี่บางทีมันก็มันก็ซื้อบ่ได้เนาะจ้ะจังจังอันอร่อยชัวร์หรือว่าพวกอันคะน้อรสดีหยังซี้อยู่นี่เพิ่นสิบ่บ่ขายเอามาขายน่ะจ้ะก็บ่รู้ว่าเป็นอิหยังแล้วก็จังน้ำตาลมะพร้าวจังซี้เฮาก็เฮาก็หาแบบนี้บ่ได้น่ะจ้ะอันนี้เฮาก็เฮาก็หาบ่ได้แป้งโยคีน่ะจ้ะหมายถึงอยู่นี่นะอยู่หม้องอื่นอาจจะมีแต่ว่าอยู่อยู่เมืองที่อั่นอันแม่บ้านนั่น T&A อยู่นี่มันบ่มีน่ะจ้ะก็เลยต้องให้แม่สั่งให้แม่ส่งมาให้มันก็คุ้มอยู่พี่น้องเพราะว่าเอ่อเออมันมีอีกอย่างหนึ่งเอาอันเอาแยกออกไปแล้วสิเป็นพวกครีมล้างหน้าโฟมล้างหน้าอิหยังที่เฮาใช้ของเมืองไทยเราอยู่นี่มันบ่มีน่ะจ้ะเฮาก็ส่งจั่งซี้ส่งมาได้แต่ว่าถ้าส่งเป็นอั่นพัสดุปกติมานี่มันเป็นครีมเป็นหยังซี้มันก็สิอาจจะบ่ผ่านน่ะจ้ะแต่ว่าส่งทางเรือจั่งซี้มันสิตีเป็นของแห้งหมดเลยจั่งซี้ก็ผ่านผ่านอยู่จ้ะก็ถือว่าได้ของอั่นหลายอยู่ที่ว่าอั่นมันเออมันมีอั่นมันมีอั่นอันมะขามเปียกนำจ้ะมีมะขามเปียกนำแม่ส่งมะขามเปียกมาให้นำน่ะจ้ะมันก็มันก็คุ้มอยู่พี่น้องพูดถึงว่าส่งมาน่ะทางอั่นทางนี้น่ะจ้ะเพราะว่ามันก็ร้านเอเชียมันก็บ่มีทุกอย่างที่เราต้องการเนาะจ้ะให้แม่เลาส่งมาให้ให้พี่ชายน่ะจ้ะพี่ชายกับแม่ไปหาซื้อแล้วก็ส่งมาให้แต่ถ้าอันใดเราสั่งทางเว็บใดเราก็สั่งแล้วให้เพิ่นไปส่งบ้านแล้วให้เพิ่นรวมๆกันส่งมาให้จั่งซี้น่ะจ้ะ จ้าสำหรับอันคลิปนี้ก็มาเว้าให้ฟังเนาะจ้าว่าอันส่งของแห้งมาทางเรือนี่ยี่สิบกิโลนี่ค่าส่งก็ประมาณสาม สามพันเก้าร้อยบาทจ้ะก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะจ้ะก็อันคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้แหละจ้าฝากอันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าใครติดตามแล้วก็บ่ทันได้ไปเบิ่งไปติดตามก็อย่าฟ้าวมาถอดเด้อจ้าสิไปอยู่แต่ว่าไปไวมันก็เสียไวเนาะจ้าเนาะไปช้าๆแล้วก็ชัวร์ดีกว่าเนาะจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ในเด้อจ้าสวัสดีจ้าชูรสจ้ะ